สวัสดีค่ะก็วันนี้นะคะมาพบกับอสลอติปัดกันอีกแล้วนะคะตอนนี้นะคะเราอยู่กันในเก็บกาเนชาโซจูนั่นเองนะวันนี้นะคะสนาพกทุนมาที่20,000ืนะคะเราจะไปเบ็ดที่100เนาะแล้วก็ซื้อฟิลเจอร์ไปทั้งหมด7,500นั่นเองนะคะก็ตอนนี้นะคะได้หมุนฟรีมาทั้งหมด8รอบนะทุกคนคะ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันเลยนะคะว่า เราจะได้ทุนคืนไหมนะคะยังไงเนาะตอนนี้นะคะก็ได้มา240เหลืออีก4รอบนะคะได้อีก60ค่ะเหลืออีก3รอบค่ะทุกคนรอบนี้นะคะจะได้ทุนคืนไหมนะคะรอบสุดท้ายแล้วนะคะได้มา1,260ค่ะ แล้วก็มาอีก240นะคะ Y มาค่ะตัวคูณคูณ12นะคะแตกไป3 8 0 0นะแล้วก็ได้มาอีก50 570นะคะก็คือแตกรลลัวเลยนะคะสำหรับรอบสุดท้ายเนาะก็เสียดายนะคะอีกนิดเดียวนะคะเราก็จะได้ทุนคืนแล้วนะทุกคนคะแต่ว่ารอบนี้รอบเมื่อกี้นะคะได้ไป6 2 0 0เนาะ,ะก็ไม่เป็นไรนะคะเราจะ ไปกันต่อนะคะอีกหนึ่งรอบนะคะรอบนี้ก็คือเบ็ดเท่าเดิมเลยนะคะแล้วก็ซื้อฟิวเจอร์เหมือนเดิมเลยนะคะได้หมุนทั้งหมด8รอบนะคะสำหรับรอบที่2นี้นะคะแล้วมาลุ้นพร้อมกันนะคะว่ารอบนี้นะคะเราจะได้ทุนคืนไหมนะคะหรือว่าขาดทุนอีกนะ,ะได้มา60ค่ะเหลืออีกแค่4รอบเท่านั้นนะคะ วายมาค่ะตัวคูณคูณสิบสองนะคะแตกไปเก้าพันเจ็ดค่ะแตกรัวเลยนะคะแล้วก็แตกใหญ่ด้วยนะ,ะสำหรับรอบนี้เนาะได้เงินรางวัลน,นะคะระดับน่าเป็นซุปเปอร์แหละนะทุกคนได้ไปทั้งหมด 1,170นเั่นเองนะคะสำหรับรอบนี้นะคะเราก็ได้ทุนคืนแล้วนะคะแล้วก็ได้กำไรด้วยนะ,ะจุกจุกเลยนะคะสำหรับกำไรรอบนี้นะคะแล้วก็ได้มาอีก1,40ค่ะเหลืออีก3รอบนะคะอีก1รอบค่ะสแคตเตอร์มานะทุกคนคะ่ะได้มา4ตัวนะได้หมุนฟรีเพิ่มไปอีก8รอบเลยนะทุกคน มาลุ้นพร้อมกันนะคะว่าสแค c เตอร์มาแล้วนีได้หมุนฟรีแล้วนะคะแต่ว่าจะแตกหรือเปล่านั่นเองนะตอนนี้นะคะเหลืออีก5รอบเนาะย,ยังไม่แตกเลยนะคะตั้งแต่ได้ส c a ตอร์มาเนาะเหลืออีก2รอบค่ะได้มา60อีก1รอบนะคะแตกไปอีก600ค่ะมาอีกไหม รอบสุดท้ายแล้วนะคะแตกไปอีก300ค่ะมาอีก30นะคะรอบนี้นะคะเราได้หมุนไปทั้งหมด16รอบเลยนะคะเราก็ได้เงินรางวัลรวมมา12,960นั่นเองนะคะก็ยังพอได้ทุนคืนนะทุกคนค่ะแล้วก็ได้กำไรนะคะประมาณตอนนี้นะคะได้ประมาณ4,000นนะก็ จะไปอีกหนึ่งรอบนะคะรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะทุกคนค่ะก็เป็นเท่าเดิมนะเราก็ซื้อฟิวเจอร์เหมือนเดิมเลยเนาะมาลุ้นกันนะคะว่ารอบนี้นะคะเราจะได้ทุนคืนไหมนะคะหรือว่าได้กําไรหรือเปล่านะคะได้หมุนแปด 8, รอบเหมือนเดิมเลยนะไปเริ่มกันเลยนะคะทุกคนรอบแรกนะคะก็แตกมาสามพันค่ะบางมากเลยนะคะเป็นการเริ่มต้นที่ สวยนะทุกคนคะ่ะไปกันต่อเลยนะเหลืออีก5รอบนะได้มาอีก240ค่ะแต่ไปอีกร8 0นะคะคูณ12บสองมาะะได้ไปพันเกคูณ3นะคะรอบนี้นะ,ะได้ไปไปหนึ่งพค่ะคูณมาอีกแล้วนะคะโหเสียดายนะคะไม่แตกเนาะ รอบนี้นะคะเราได้เงินรางวัลน,นะคะก้อนโตนะคะได้ไป3420นั่นเองนะ,ะเหลืออีก4รอบค่ะได้มา500เหลืออีก3รอบนะคะได้มาอีก45ค่ะมาอีกไหมคะสำหรับรอบนี้นะคะวายมานะทุกคนคูณ12นะคะแตกไป7,400ค่ะ แล้วก็คูณ2มาอีกนะคะได้ไป7,200แตกใหญ่รัวๆัว2รอบติดกันเลยนะคะเราได้เงินรางวัลก้อนโตนะทุกคนแต่รอบนี้นะกำไรของเรานะคะก็คือปังมากนะเดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีนะเหลืออีก1รอบค่ะได้มาอีก120รอบสุดท้ายแล้วนะทุกคนค่ะ ก็รอบนี้นะคะเราได้หมนไปทั้งหมด8รอบเนาะได้เงินรางวัลรวมมา23,955นั่นเองนะคะก็คือพกทุดมา20,000ใช่ไหมคะตอนนี้นะคะเงินรางวัลของเรานะคะก็คือมี40,000แล้วนะคะกำไรทั้ง3รอบนะคะก็คือได้ประมาณ20,000บาทเลยนะคะสำหรับการในชารอบนี้นะคะกำไรแบบจุกมากเลยนะทุกคนก็ วันนี้นะคะเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายคะ่ะ